ช่วงปลายปีของทุกปีนะครับบริการพวกแอปพลิเคชัน บริการสตรีมมิ่งบริการต่างๆที่เราดูหรือที่เราจ่ายเงินอยู่เนี่ยเขาก็จะมีสิ่งที่เรียกว่าทำการสรุปข้อมูลทั้งปีที่ผ่านมานะครับก็จะเป็นข้อมูลเก๋ๆเป็นตัวเลขสถิติที่น่ารักน่ารักให้เราได้รู้กันว่าตลอด1ปีที่ผ่านมาที่เราจ่ายเงินให้เขาเนี่ยเราใช้อะไรไปเท่าไหร่บ้างนะครับเขาก็ทำสรุปให้สวยๆวันนี้ผมจะพาไปดู Apple Music Replay 2024 ก็คือใครที่ใช้ Apple Music อยู่เนี่ยคุณก็จะสามารถดูได้ว่า1ปีที่ผ่านมาคุณฟังเพลงมากน้อยแค่ไหนแล้วสถิติต่างๆมันมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราพาไปดูกันครับ บริการแบบนี้น่าจะมีแทบทุกยี่ห้อเลยนะเอาง่ายๆเลยอย่างคนที่ไม่เคย ใช้บริการอะไรเลยเนี่ยคุณแค่ดู YouTube เนี่ย YouTube เขาก็จะมี YouTube Rewind เขาก็จะมีไฮไลท์ให้ดูว่าที่ผ่านมาคุณทำอะไรบ้างนะฮะ YouTube ก็มีแน่ๆทุกปี อย่างพวกบริการฟังเพลงอย่างเช่น Spotify เขาก็จะมีของเขานะชื่อว่า Spotify Wrapped นะฮะไม่ใช่เพลง rap นะฮะอันนี้ Wrap <laughs> คือ wrap up ทั้งหมดนะว่า กระแสการใช้งานของเราเนี่ยเราเอ็นเอียงไปทางไหนบ้างนะครับ Apple Music ก็มีเช่นกันเขาตั้งชื่อว่า Apple Music Replay ใครที่เป็นสมาชิกนะฮะแล้วก็ใช้บริการของ Apple Music อยู่นะครับคุณก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับคุณจะรู้ว่า1ปีที่ผ่านมาคุณฟังเพลงไปกี่ชั่วโมง มีศิลปินกี่ศิลปินที่คุณฟังไปศิลปินยอดนิยมของคุณที่คุณฟังซ้ำบ่อยนะฮะมี playlist 100 เพลงที่คุณฟังบ่อยที่สุดอะไรเงี้ยซึ่งผมว่าดีนะมันเป็นการเก็บสถิติ เอาข้อมูลทั้งหมดแล้วก็มา generate ให้เราดูแล้วก็เป็นข้อมูลที่แบบว่าบางทีเราดูเราก็จะรู้สึกดีว่าอย่างน้อยๆผู้ให้บริการเขาใส่ใจเรานะฮะวิธีการเช็คง่ายๆเลยถ้าคุณเป็นสมาชิกของ Apple Music อยู่คุณก็เข้า Apple Music เลยครับในหน้า Home เขาก็จะมีคำว่า Replay อยู่คุณแตะเข้าไปเลยครับที่ Replay เขาก็จะเล่นสถิตินี้มาให้ดูผมยกตัวอย่างของผมก็ได้นะฮะไฮไลท์นะครับปีที่ผ่านมานะครับผมฟังเพลงบน Apple Music ไปทั้งหมด 12,779 นาที นะฮะ เพลงที่เราฟังยาวที่สุดคือ5วันเอ๊ะผมเคยฟังเพลงยาวขนาด5วันเหรอ แล้วก็ฟังเพลงไปทั้งหมด273ศิลปินไม่เยอะส่วนใหญ่จะฟังซ้ำๆ <laughs> ศิลปินยอดนิยมที่ผมฟังเยอะที่สุดก็คือวงซูครับซูจากญี่ปุ่นนั่นเองนะฮะเป็นวงแดนซ์สมัยยุค 90 นะฮะ แล้วก็โอ้โหมีสถิติมากมายนะฮะมีเพลงไทยมีอะไรเนี่ยเขาบอกยอดนิยมของผมนะครับอย่างเดือนกุมภาพันธ์ผมฟังนูโวเยอะนะครับเดือน มิถุนายนผมก็ฟังอ้าวหายไปแล้วมันวิ่งผ่านไปเร็วมากไม่ทันกดไม่ทัน <laughs> มันไหลมันจะเป็นแบบวิดีโอไหลไปเรื่อยๆนะ นะฮะฟังนูโวฟังไฮดราฟังคริสคลอสฟังซูอะไรเงี้ย คือผมอ่ะ เป็นคนที่ชอบฟังเพลงฮิปฮอปช่วงประมาณปี 80 ปลายๆ 90 อะไรเงี้ยช่วงนั้นผมจะฟังเยอะมาก แล้วก็เราจะชื่นชอบวงจากญี่ปุ่นเป็นพิเศษนะครับคือเพลงเขาไม่ได้ฮิปฮอปมากนะแต่มันเป็นเพลงเต้นแล้วผมก็รู้สึกว่า เราฟังทำนองเพลงแล้วชอบมากเราก็เลยได้ฟังบ่อยแล้วก็เพลงไทยผมก็จะฟังในเพลงเก่าๆฟังนูโวฟังไฮดรา ฟังแบบโอ้โหมีแต่เพลงเก่าๆอ่ะ <laughs> คือฟังแต่เพลง 90 ไม่ค่อยฟังเพลงใหม่ๆครับนะฮะมี 71 artist ที่ผมฟังแบบ ประจำเลยนะฮะวนๆนะฮะมีแจ็คจอห์นสันเจเจตรินนะฮะนูโวไฮดราโจอี้บอยนะฮะฟังแต่เหล่านี้แหละนะฮะไม่ค่อยฟังเพลงอื่นๆ <laughs> ก็ใครที่ใช้บริการของ Apple Music นะครับก็สามารถแวะเข้าไปดูได้ไปดูสถิติส่วนตัวของคุณแล้วก็ไปจัด playlist ก็ได้นะเป็น100อันดับเพลงที่คุณชื่นชอบนะครับก็มันจะทำให้เราช่วงว่างๆวันหยุดหรือช่วงที่เรามานั่งนึกนะฮะคือผมว่าปีหนึ่งเนี่ย คนเราควรจะ summary หรือว่า analyze สิ่งที่ตัวเองทำมาใน1ปีสักครั้งหนึ่งช่วงเดือนธันวาคมแบบนี้แหละเหมาะสมนะฮะบางคนอาจจะไม่มีงานยุ่งมากอาจจะมีเรื่องของการเลี้ยงฉลองเรื่องของการเตรียมที่จะหยุดยาวปีใหม่อะไรเงี้ยคุณก็สามารถเอาสถิติเหล่านี้มาย้อนรำลึกตัวเองว่า1ปีที่ผ่านมาคุณทำอะไรได้บ้างแล้ว สิ่งนั้นน่ะมันก็จะเป็นช่วงชีวิตที่ผ่านมาซึ่งเรารับรู้แล้วมันก็จะมีความสุขแล้วเราก็จะ ตั้งเป้าว่าปีหน้าเราอยากจะทำอะไรมากไปกว่านี้ไหมอะไรเงี้ยฮะการตั้งเป้าเนี่ยดีนะฮะคือในทุกๆปีเนี่ยถ้าเราตั้งเป้าว่าปีหน้าเราจะทำอะไรปีที่ผ่านมาสรุปตัวเองสักนิดนึง หา จุดบกพร่องของตัวเองหาข้อบกพร่องของตัวเองแล้วก็ปรับปรุงแล้วปีหน้าก็เปลี่ยนไปคุณก็จะกลายเป็นคนที่ดียิ่งขึ้นในทุกๆปีนะครับลองทำดูนะครับ